ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดา ครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณโอกาสวันนี้ ก็มีภารกิจ เรื่องราวของการใช้ชีวิตตามปกติ เนื่องจากภารกิจของพุทธบริษัทเราก็จะเป็นเรื่องของการทำหน้าที่ แล้วก็สร้างกำลังใจ กันและกันแล้วก็มีการเกื้อกูล แบ่งปันเมตตากันและกันดังกล่าว เพราะฉะนั้นผู้พูดเองก็ได้มีโอกาสแวะเวียนเยี่ยมเยียนนะแด่พระคุณเจ้า ที่ท่านได้ทำภารกิจของท่านนะในเชิงเขา แล้วก็พื้นที่ราบต่างๆก็มี เรื่องราวที่เราได้ระลึกนึกถึง ปริศนาการใช้ชีวิตคำว่าความโลภนะครับ ความโลภถ้าถ้าเราจะมองกันจริงๆแล้วถ้าเรามี เขาเรียกพุทธบริษัทเรามีหลักเกณฑ์นะครับเรื่องทานศีลสมาธิปัญญา เราก็จะมีเหตุผลในการที่ดำเนินชีวิตฝ่ายโลก ฝ่ายโลกเราเนี่ยต้องคุยกันนิดนึงนะครับฝ่ายมนุษย์โลกเราจำเป็นที่จะต้อง มีการประกอบอาชีพมีการอ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะ มีการเมตตากันมีการแบ่งปันเกื้อกูลนะครับ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ก็คือทั้งภายนอกก็คือสิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยสี่ ภายในก็เรื่องกำลังใจนะครับ ทีนี้ด้วยเหตุของทางโลกเนี่ยนะฮะจะต้องประกอบไปด้วย ทุกคนต้องมีหน้าที่นะครับตามวาระตามวัย ของแต่ละบุคคลนะครับ ดังนั้นการที่เรามุ่งมั่นสู่ความขยันมุ่งมั่นสู่การรักษาศีลก็ดีนะครับ มุ่งมั่นสู่การแบ่งปันเกื้อกูลก็เรียกว่าทานนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมุ่งมั่นเรื่องราวของการประกอบอาชีพ จากการเรียนจากการทำงานประกอบหน้าที่ต่างๆนั้น ด้วยหลักเกณฑ์ มุ่งหน้าด้วยนะครับตั้งใจคือเรื่องศีลธรรมนะครับ <coughs> แล้วก็มีหลักเกณฑ์ว่าจะต้องขยันหมั่นเพียร ระลึกนึกถึงเรื่องระเบียบวินัยต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการควบคู่พฤติกรรมในกระแสโลก ก็จะเห็นว่าก็คือขั้นตอนจะต้องดำเนินไปสู่กิจกรรม ในหน้าที่กันและกันนะต่อเนื่องตลอดชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นมนุษย์เรานะสัตว์มนุษย์เราหรือว่าหญิงชาย จะเป็นชนชาติหนึ่งชาติใดก็ตามเนี่ย จำเป็นที่จะต้องประกอบการใช้ชีวิตนะครับ ด้วยการเขาเรียกใช้ปัจจัยสี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องมีขั้นตอนนะวัยต่างๆลูกหลาน เยาว์วัยแล้วก็วัยทำงานวัยสูงวัยต่างๆเหล่านี้ ด้วยเหตุอย่างนี้นะครับจึงจำเป็นจะต้องเขาเรียกขยันหมั่นเพียรเพื่อสร้างหนทางการประกอบอาชีพ ด้วยเหตุปัจจัยสี่นะครับ ด้วยเหตุปัจจัยสี่ดังกล่าวนี้นะครับก็ทำให้ ก็ต้องมีการที่เรียกว่าแยกแยะ <coughs> ออกจากกันนะครับ ถ้าว่าเราเป็นพุทธบริษัทแล้วเรามาเรียนรู้เรื่องทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะครับ เราได้พูดจากกันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั้น ก็ทำให้เราได้น้อมนะฮะระลึกนึกถึงเรื่องราว ของการดำเนินชีวิตตามขั้นตามโอกาสที่เราได้ ทำหน้าที่กันนั้น จะต้องนำหน้าด้วยศีลธรรมอยู่แล้วนะครับ ทีนี้คำว่าความโลภนะครับเราก็ต้องพูดกันนะครับว่าการที่เราประกอบกิจกรรมในหน้าที่ทางโลกตามวัยตามวาระต่างๆนั้น เราต้องทำความเข้าใจเป็นความถูกต้องด้วยนะครับ ก็มีระเบียบวินัยนะครับไม่ใช่ความโลภ ความขยันก็ไม่ใช่ความโลภ การทำหน้าที่สัมมาทิฏฐิก็ไม่ใช่ความโลภนะครับ การที่เราสั่งสมเหตุปัจจัยสี่นะครับให้มีระเบียบวินัยก็ไม่ใช่ความโลภนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามีการอ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะเจียมเนื้อเจียมตัวอย่างนี้ก็ไม่ใช่ความโลภนะครับ เป็นเรื่องของจัดระเบียบวินัยประกอบไปด้วยศีลธรรมนำหน้านะครับ แล้วก็ทำภารกิจหน้าที่ด้วยความขยันหมั่นเพียรตามเหตุที่ร่างกายของเราและหน้าที่ของเรา เหมาะสมนะครับดังนั้นหลายท่านหลายคนนะฮะบางครั้งผู้ได้ยินได้ฟังเนี่ย ก็จะมีการเขาเรียกว่าพูดจากันนะบอกว่าเอ๊ะทำไมโลภจัง ไม่หยุดไม่หย่อนไม่พอเพียงสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นปริศนาเหล่านี้เราต้องทำความเข้าใจกันนะครับความขยันหมั่นเพียรมีระเบียบวินัย ถ้าเราจะมาปรับว่าเป็นความโลภเนี่ยก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับพวกเราพุทธบริษัท ต้องมีสติตักเตือนตัวเองได้นะครับว่า การที่เราขยันหมั่นเพียรมีศีลธรรมนั้น อาจจะหาว่าเราเป็นความโลภเนี่ยไม่มันจะถูกหรือเปล่า แต่ผู้พูดได้ตัดสิน ให้แทนเลยนะครับ ถ้าเราขยันหมั่นเพียรมีศีลธรรมมีระเบียบวินัยเนี่ยนะครับ ใช่ไหมออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่ความโลภแน่นอนนะครับ เรื่องของหน้าที่ชอบนะครับ เป็นเยี่ยงอย่างที่งดงามให้กับลูกกับหลานให้กับสังคม ได้ดูว่าการประกอบอาชีพทำไมไฉนทำไมถึงเหตุปัจจัยสี่มีความคล่องตัวเนี่ยนะครับ ก็ได้เหตุของหน้าที่นั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่เราจะใช้ปรับเป็นความโลภนั้นต้องเข้าใจด้วยหลักเกณฑ์ว่า ถ้าเราจะปรับว่าเป็นความโลภนั้นจะต้องมิจฉาทิฏฐิเกิดนะครับ นะเช่น ผิดศีล นะผิดศีลธรรมเนี่ยนะครับ เช่นอยากได้ของผู้อื่นเป็นของตน โดยไม่ได้รับอนุญาตใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่เป็นสัจจะนะครับ เป็นความจริง แล้วก็หาอุบายต่างๆที่จะได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน เพื่อเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างนี้เรียกว่าความโลภนะครับ เพราะว่า ผิดศีลธรรมด้วยนะ แล้วก็มีการวางแผนไต่ตอง อยากได้ของผู้อื่นเป็นของตนนะครับ จะเป็นวัตถุสิ่งของหรือจะเป็นเรื่องราวของชีวิตต่างๆก็ดีนะครับ นะครับทำให้เรียกแยกแยะออกได้ง่ายดายเลยนะครับ นี่ในกระแสโลกโลกทั่วไปนะครับ ยังไม่ได้หมายถึง สภาวะของการได้ปัญญานะฮะ ทีนี้คำว่าอยากได้ของผู้อื่นเป็นของตนนั้น ต้องดูให้ดีฮะ มิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันแฝงเร้นในจิตใจของเราหรือเปล่า เราต้องถามไถ่ตัวเราเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามีทิฏฐิเนี่ยจะปรับโทษผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามนะครับ จะต้องสำรวมระวังนะครับว่า น้อมหาเราด้วยเรานั้นบกพร่องสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือไม่ ทางจิตใจปกติหรือไม่ อันนี้ต้องพูดกันตรงๆว่าถามตัวเราเองว่าจิตใจเราเกิดขุ่นเคือง จิตใจเราเกิดความริษยา จิตใจเราเกิดความรู้สึกไม่พอใจว่าทำไมเหตุไฉนอย่างไรนะครับ ว่าทำไมหนอ ทำไมคนนักปฏิบัติธรรมแล้ว จะต้องอยู่กับครองเรือนอยู่กับชีวิตนะฮะ ที่เป็นจริงอย่างไร ต้องแยกแยะออกไปหรือไม่นะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยผู้พูดได้แยกแยะออกมาเป็นสภาวะธรรมด้วย เป็นทั้งการใช้ชีวิตครองเรือนด้วย แล้วก็มีเหตุผลที่จะบอกกล่าวนะลูกหลานบริวารพุทธบริษัทสี่ด้วยกันเนี่ยนะครับ ว่าการที่เราจะปรับโทษผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามเนี่ยเราจะต้องเห็นว่า สิ่งที่ทำกิจกรรมเหล่านั้นสุจริตหรือไม่ด้วยนะครับ แต่เราไปค้าของเถื่อนอย่างเงี้ยผิดกฎหมายเนี่ยไม่สุจริตนะครับใช่ไหมอันนี้ทุจริต เพราะเราผิดกฎหมายผิดศีลธรรมแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอย่างนี้เรียกว่าความโลภฮะว่าผิดกฎหมายผิดศีลธรรมเนี่ยทำร้ายบุคคลต่างๆนะครับ อย่างเงี้ยปรับได้เลยว่าเป็นความโลภถึงไม่จะเป็นทางโลกก็ตามนะฮะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าง่ายๆและดูง่ายๆนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันนะครับเรามาเดินทางสู่สัมมาทิฏฐินะครับ เริ่มต้นศีลธรรมนำหน้าแล้วก็ประกอบไปด้วยความขยันหมั่นเพียรเอาใจใส่ ประกอบสัมมาอาชีพนะครับรู้เขารู้เราเนี่ยครับ ใช้ชีวิตอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นความความพอเพียงแล้วก็มีความสันโดษนะความ ไม่ประมาทนะและทีนี้ ถ้า <coughs> เราจะยกขึ้นนะครับ ยกการกระทำดังกล่าวนี้ขึ้นสู่เขาเรียก ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเราก็สามารถ ที่จะเอนเอียงหรือปรับนิดเดียวเองนะครับ ปรับคือการถ่ายถอนการยึดถือมั่นนะยึดถือต่างๆที่เราได้ขยันหมั่นเพียรมาแล้ว สั่งสมทรัพย์ปัจจัยสี่เรียบร้อยมากมายนะครับ แล้วก็มีทั้งบริวารญาติมิตรลูกหลานมากมายนะฮะ ก็ถ่ายถอนคืออะไรนะครับ วิธีการถ่ายถอนคือสิ่งที่เกี่ยวข้องก็ทำหน้าที่นะครับ และสิ่งที่ค้างค้างมากมายสั่งสมไว้เยอะแยะก็ไม่ได้หมายถึงยึดมั่นถือมั่นนะครับ มองที่เกิดประโยชน์ที่จะต้องทำประโยชน์ไปนะครับ ดูแลการพอสมควรไม่ได้มากมายนะครับ แต่เราจะต้องถอนที่จิตใจของเรานั่นเองนะครับในการ ที่เรามีเขาเรียกว่าปัจจัยสี่มากมายนะครับท่วมท้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะนะต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งที่ผู้พูดได้ยินได้ฟังเนี่ยก็จะมีการพูดจาปรับโทษกันว่าเอ้ยความโลภเนี่ยทำไมไม่หยุดไม่หย่อน นี่พอได้แล้วหยุดได้แล้วอะไรมีนะฮะมีคน หลายท่านทีเดียวนะที่พูดจากันแบบนี้ ผู้พูดขอมองว่าแบบนี้เรียกว่าไม่สามารถจะเข้าใจชีวิต ว่าชีวิตเรานั้น ตั้งแต่เริ่มเยาว์วัยจนกระทั่งสูงวัยเนี่ยนะครับ จะต้องขยันหมั่นเพียรตลอดเวลานะครับแล้วก็แยกแยะมีเหตุผลในการจัดระเบียบวินัย ให้ตัวเองนั้นดำรงสัมมาอาชีพที่เหมาะสมประมาณไหนแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากไม่ต้องมานั่งบีบบังคับไม่ต้องมาใช้อ้าง อิงว่าการหยุดยั้งการไม่ทำประกอบสัมมาอาชีพเรียกว่าไม่โลภอันนี้โทษมันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แล้วก็เราจะสั่งสอนลูกหลานผิดๆด้วยนะครับ จะต้องสร้างความขยันหมั่นเพียรและก็ไม่ต้องมากมายนะครับ แต่ทรัพย์สินปัจจัยสี่นั้นก็ไม่ต้องสะสมไว้มากก็ได้ตามเหตุที่เราสามารถสร้างความขยันหมั่นเพียร แล้วก็สร้างระเบียบวินัยจนกระทั่งก่อร่างสร้างชีวิต นะเดินไปได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันต้องได้เท่าโน้นเท่านี้อะไรนะครับ ต้องมีมากมายกว่าคนโน้นคนนี้ก็ไม่ต้องตั้งโปรแกรมอย่างนั้นด้วยนะครับ แต่เราจะเป็นผู้ที่ขยันมีวินัยอ่อนน้อมถ่อมตน นะฮะจัดระเบียบต่างๆเป็นขั้นเป็นตอนนั่นแหละครับเขาเรียกว่าประกอบหน้าที่โดยชอบตั้งแต่เยาว์วัยสู่วัยกลางเขาเรียกกลางคนสู่สูงวัยนะครับ แล้วก็เป็นแบบอย่างเป็นเยี่ยงอย่างที่งดงามให้พุทธบริษัทสี่ได้พิจารณาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงเรื่อง กระแสความโลภในกระแสธรรมเนี่ยมีสภาวะอย่างไรนะครับ ความโลภในกระแสธรรมเนี่ยถ้าเราเป็นผู้ที่ฝึกศีลสมาธิปัญญากันเนี่ย เพื่อถ่ายถอนความโลภนะฮะวิธีการคือ ฝึกการสละนั่นเองนะครับสละทานวัตถุสิ่งของ เป็นทานจากของที่เรารักน้อยๆ ไปดูของที่เรารักด้วยความปราณีตนะครับ สละให้กับบุคคลต่างๆนะฮะคนที่มีเหตุจำเป็นแล้วก็มีวาระ <coughs> ของภารกิจ จะต้องทำหน้าที่ทางเดียวนั้นเราก็ให้การ สละไปนะก่อให้เกิดประโยชน์ไปและเราก็ต้องวางใจด้วยนะครับ จะเป็นทรัพย์สินที่เรารักหรือไม่รักหรือเราจะสละไปแล้ว ก็ต้องฝึกฝนการวางใจคือไม่ต้องทวงถามไม่ต้องมาเรียก อ้างโน่นอ้างนี่ทำไมไม่ให้ไปแล้วทำไมไม่ทำทำไมไม่ไปก่อร่างสร้าง ประโยชน์ต่อๆไปคำนี้มิควรที่เราจะต้องไปถามถึงด้วยนะครับ เมื่อเราสร้างทานอย่างนี้แล้วก็ถามใจตัวเองด้วย <coughs> นะครับ ว่าจิตใจของเรานั้นไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นกับการที่เราสละทานไปแล้วนะครับ ถ้าหากว่าใจของเรายังค้างค้างเราก็ใช้สติรู้จักใจที่ค้างค้าง ว่าเรานั้นยังไม่สามารถละความโลภความยึดถือได้นะครับ เพราะเหตุว่าขณะทานภายนอกเล็กน้อยเรายังยึด ว่านี่เป็นของฉันฉันได้ทำไปแล้วฉันยังเป็นของฉันอยู่อะไรเงี้ยนะครับ เพราะนั้นความโลภมันเป็นของเบาๆแล้วก็ของกลางๆและของใหญ่ที่เราต้องพิจารณากันตามขั้นตามตอนด้วย แต่สำคัญมากเราจะต้องรู้จักทั้งของหยาบและของละเอียด ของหยาบหมายถึงการกระทำภายนอก ของละเอียดหมายถึงจิตที่เกิดสภาวะนะครับ กระทำกุศลมีแฝงเร้นเกิดขึ้นในใจของเราอย่างไรนะฮะเช่นกิจกรรมของเราเนี่ยนะฮะเราได้ทำกิจกรรม <coughs> ต่างๆนานาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะตรวจสอบพฤติกรรมของเราเนี่ยนะครับเรื่องความโลภเนี่ยภายนอกคือร่างกายที่เราได้กระทำกิจไปเนี่ยวัตถุสิ่งของ ภายในก็เรื่องกำลังใจนะฮะที่เราได้ค้างค้างนะฮะ ว่าเรานั้นแฝงเล่นอะไรหรือไม่นะครับ ถ้าเรามีการกระทำทานแล้วคาดหวังของเขาเรียกตอบแทนคืนอันนี้เรียกว่า แฝงเล่นด้วยการที่เขาเรียก ในใจของเราค้างค้างมีหวังผลประโยชน์ตอบแทนคืนใช่ไหมฮะ อันนี้ต้องสอนต้องต้องมีการฝึกสติหรือฝึก การระลึกรู้ก็ได้นะครับให้เราได้รู้ว่า ใจของเรานั้นเอ็นเอียงหรือพฤติกรรมของเราเป็นอย่างไรนะฮะ เพราะฉะนั้นผู้พูดเองได้ดูว่า การที่เราตรวจสอบพื้นฐานอย่างนี้นะดูเบาๆไปก่อนดูของที่มันง่ายๆเน้นตื้นเนี่ยแหละครับ แต่ถ้าเราเนี่ยโลภคืออยากได้ของผู้อื่นโดยไม่ชอบอันนี้คือโลภจัดเลยนะฮะ ไม่สามารถจะให้เข้าถึงเรื่องราวของการปล่อยวางได้ เพราะเรามีการเรียกแฝงเล่นไปด้วยความอยากได้ริษยาต่างๆนะครับ ถ้าว่ามันหยาบอย่างนั้นก็ต้องพิจารณาของหยาบไปก่อนนะครับเช่น สร้างทานการกุศลไป สร้างวัตถุสิ่งของกับพระคุณเจ้ากับบิดามารดากับผู้หลักผู้ใหญ่ กับคนยากไร้อย่างนี้แหละครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพื่อจะทำการถ่ายถอนความโลภที่อยู่ในใจของเราโดยแฝงเร้นจากวัตถุภายนอก ที่เรามีการมอบหมายหรือเราจะสละให้ใคร แล้วเราก็วาดหวังว่าจะได้ผลตอบแทนอย่างไรนะครับเป็นบวกทวีคูณมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับทำให้ผู้พูดได้ดูว่า ความโลภนะฮะที่เราจะต้องน้อมพิจารณากันนั้น ไม่ใช่หมายถึงเรื่องราวการกระทำหน้าที่ทางโลกนะฮะและขยันหมั่นเพียรมีวินัย ดังนั้นถ้าเราได้มาด้วยความชอบแล้วเนี่ยไม่ผิดศีลธรรมเนี่ยไม่ใช่เรียกว่าความโลภนะครับ ความโลภต้องผิดศีลธรรมนะครับ เบียดเบียนเขาวางแผนที่จะได้ของเขาเป็นของตนอย่างนี้เรียกว่าความโลภนะครับ นะจะเห็นว่า <coughs> การที่เราน้อมพระธรรมหรือน้อมเขาเรียกเรื่องราวของจิตใจและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับร่าง <coughs> กายของเรานั้น ก็จะเห็นว่าจะต้องมีการพิจารณาเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ชีวิตให้มีความสุขนั้น เราใช้เขาเรียกสัมมาอาชีพสัมมาสตินี่แหละครับ ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีระเบียบมีศีลธรรมนำหน้า ก็เป็นบุคคลที่ดีในสังคมได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เห็นว่าเราจะไม่ฝักใฝ่เรื่องผิดกฎหมายและศีลธรรมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผู้พูดเองจะพูดกลางๆเสมอว่า จะแยกแยะเป็นสองส่วนซึ่งประสบการณ์ตรงนี้นะผู้พูดเองก็จะมีญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยก็จะมองว่าเราทำไมไม่หยุดยั้งจากการประกอบอาชีพ การเคลื่อนไหวต่างๆให้อยู่สงบนิ่งๆเนี่ยนะครับ ผู้พูดต้องจริงผู้พูดได้อธิบายเนื่องจากมีเหตุคำถามมีเรื่องราวของการนำเสนอมาเนี่ย ให้ผู้พูดได้ดูว่าอันนี้มันไม่ถูกต้องนะครับขอให้เราทำความเข้าใจ กันใหม่ๆนะครับว่า จงอย่าประเมินผู้หนึ่งผู้ใดนะครับว่าเออทำไมน้อยทำไมถึงไม่หยุดไม่หย่อนไม่เพียงพอกับสิ่งที่ได้ทำได้เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นในโลกเนี่ยความเป็นจริงแล้ว ภารกิจต่างๆหน้าที่ทางกายทางวาจาและทางใจ ประกอบไปด้วยต้องใช้ชีวิตด้วยเหตุปัจจัยสี่ดังกล่าวตลอดชีวิตแน่นอนนะครับ ไม่มีหรอกครับที่จะบอกว่าคนเราพออายุหกสิบแล้วจะไม่กินจะไม่ต้องนอนจะไม่ต้อง มีเครื่องนุ่งห่มนะฮะ มันไม่มีเลยนะครับ จะต้องไม่ใช้ยารักษาโรคเนี่ย จะไม่ต้องมีสังคมต่อไปถามว่าด้วยความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับไม่มีแน่นอนนะครับถ้าใครหลงประเมินผลอย่างนั้นและทำอย่างนั้นไป ก็เป็นเหตุใหญ่ทำให้ชีวิตนั้นเดินทางไม่ตรงนะฮะ คือทำให้ไฟเฟทำให้ชีวิตเศร้าหมองทำให้เกิด เดียวดายได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาให้กำลังใจกันสร้างความเห็นที่มันตรงกับความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นความโลภเนี่ยคืออะไรที่มันแฝงเร้นไม่ตรงกับการกระทำด้วยแล้วก็มีการวางแผนมีการผิดศีลธรรมมีการอยากได้ของผู้อื่นเป็นของตนนะครับ ก็ทำให้เกิดโทษเกิดภัยนะครับทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำให้เกิดก็เรียกว่าต้อง ก็เรียกหาผู้ถือกฎหมายมาตัดสินให้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้ จิตใจนั้นจะต้องสร้างสรรค์นะฮะให้เรียนรู้ การแก้ไขกำลังใจของเรานะครับ ว่าชีวิตนักปฏิบัติธรรมนั้น จะต้องเรียนรู้ตัวเองเกิดที่เกิดขึ้นในจิตในใจตามความเป็นจริงนะฮะ จากของหยาบไปของละเอียดนะครับ นะดูไม่รู้จักใจก็ให้ดูความคิดนะฮะเพราะฉะนั้นเราคิดร้ายคิดดีเนี่ย <coughs> ก็เป็นเรื่อง ที่เราจะต้องตามให้รู้จักให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดดีแล้วจะเห็นว่าการสละการเมตเมตตาการเอื้อเฟื้อแบ่งปันเนี่ยชี้นำให้ถูกต้องไม่ให้ ไม่ได้ชี้นำในทางมิจฉาทิฏฐิกับผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยนะครับ นั่นแหละครับเขาเรียกว่าการสละทานการให้ธรรมทานนะฮะ ให้เกิดอะไรเกิดจิตใจที่ดีด้วยเราก็จะดีเองนะครับไม่ต้องให้ใครดี <coughs> ทีเดียวนะครับ แต่เราชี้แนะ หนทางที่ถูกต้องงดงามเนี่ย ก็ทำให้เรานั้นสบายใจอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวสนองตอบมาเป็นลบเป็นบวกก็ตามเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่วิตกจริตกังวลเลยใช่ไหมฮะ เพราะว่าเรามีเจตนาที่ดีนะครับเป็นการกุศลเป็นการสละ การยึดเหนี่ยวถือมั่นยึดมั่นต่างๆนานาเนี่ยนะครับ นั้นโลกเป็นจริงนั้นพุทธบริษัทสี่นะฮะ จะเห็นว่าจะต้องทำความเข้าใจในวิธีการดำเนินชีวิต และก็วิธีการดำเนินแก้ไขจิตใจนะฮะเพื่อให้เกิดการละความโลภความโกรธความหลงก็ดีเนี่ยนะครับ แต่พระพุทธจะใช้คำว่าความโลภเป็นหลักวันนี้นะครับ เพราะมีเรื่องราวสาระบางอย่างเนี่ยทำทำให้พระพุทธต้องขยายความเรื่องนี้ เอามาให้พวกเราพุทธบริษัทนั้นได้ยินได้ฟังกันด้วยนะครับ ลูกหลานจะได้ตักเตือนตัวเองได้นะครับเพราะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยเขาเรียกว่า <coughs> ใช้ชีวิตเนี่ย รู้เขารู้เราแล้วเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะครับทำให้เรานั้นมีสตินะฮะเราเจ็บเราป่วยเราก็ต้องหาหมอนะฮะ เรา เรา <clears throat> เหนื่อยยากเราก็ต้องหยุดพักใช่ไหมครับ เราร่างกายไม่ดีก็ออกกำลังกายฮะใส่อาหารที่ดีเข้าไปใส่ยาที่ดีเข้าไปและออกกำลังกายนะครับนั้นเราไม่ได้หมายถึงทุรนทุรายด้วยนะฮะ พอเราเกิดความอยากมีอยากเป็นเนี่ยเราทุรนทุรายเนี่ยอันนี้คือผิดนะครับ ผิดต่อระเบียบที่เราได้เขาเรียกสัมมาอาชีพนะฮะ มันต้องจัดได้พอควรพอสมควรกับการกับเหตุนะครับใช่ไหมเพราะนั้นเราตั้งสัจจะอะไรไว้ เราก็ต้องน้อมดูด้วยว่าสิ่งนั้นอยู่ในสถานการณ์ในหน้าที่หรือสิ่งนั้นเราใช้สถานการณ์ในการที่ ฝึกหลุดพ้นฝึกละความโกรธความโลภนะครับ ใช่ <coughs> ไหม ตั้งสัจจะอะไรไว้ก็ต้องตรวจสอบทั้งทางโลกและก็ทางธรรมควบคู่กันไปนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตคนเนี่ย ตั้งแต่เกิดยันแก่ยันเจ็บยันตายเนี่ยนะ ยังไงก็ตามปัจจัยสี่เนี่ยจำเป็นเหลือเกินนะครับ และไม่พอด้วยนะครับจะต้องมีด้านจิตใจควบคู่กันไปด้วยนะครับต้องมีสังคมมีคณะกัลยาณมิตรมีครูมีอาจารย์ มีผู้สืบทอดลูกหลานบริวารสังคมเกี่ยวข้องใช่ไหม จึงได้เกิดการให้นะฮะแบ่งปันเกื้อกูลใช่ไหมครับ เพื่อจะให้เกิดการละนั่นเองนะครับละความยึดมั่นถือมั่น พอละความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละครับในกระแสธรรมเรียกว่าละความโลภ <coughs> นะครับ ก็อยากมีอยากเป็นมันก็ไม่อยากแต่มันทำไปตามภารกิจหน้าที่เฉยๆใช่ไหมครับ ต้องขยันเพราะเป็นหน้าที่ใช่ไหม ทำแล้วทำไมละยังไงก็เห็นทำนั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นหน้าที่ เราไปรวมกับการที่ละภายในเนี่ยมันรวมไม่ได้นะครับ ภายในคือจิตใจที่เขาทำอย่างเต็มกำลังและจิตใจไม่ยึดมั่นถือมั่นอันนี้คือเรื่องที่ภายในนะครับ ทีนี้ก็แยกต่ออีกนะครับหน้าที่ผู้บริหารก็จะแยกอีกนะครับว่าผู้บริผู้บริหารกิจกรรมก็ต้อง เขาเรียกศึกษาแนวทางเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิด้วย นะมีศีลธรรมด้วยมีความเมตตาด้วย แล้วก็ต้องมีหลักเกณฑ์ของการทำหน้าที่ด้วยมีความเอกฉันท์เด็ดขาดนะ มั่นคงอ่อนน้อมนะเพราะนั้นไม่ใช่หมายว่าเราเป็นผู้เขาเรียกผู้มี ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้นำเป็นนายจ้างแล้วเราก็ไม่เด็ดขาดนิ่มนวลเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่า หน้าที่ต่างๆในสังคมนั้นไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นผู้น้อยก็อาจจะระวัง การที่เราไปตัดสินใจแทนผู้หลักผู้ใหญ่ก็ผิดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ต้องมีอำนาจในการที่มอบหมายเด็ดขาดนิ่มนวลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ต่างๆในการที่เราดำเนินชีวิตนั้น ก็จำเป็นเหลือเกินนะครับที่จะต้องนะครับ มาดูเรื่องราวของใจเรื่องราวของกายที่เราทำหน้าที่เรื่องราวของการประกอบอาชีพที่เราเป็นอยู่นะครับและเรื่องราวที่เราใช้ การงานการครองเรือนนะการใช้ชีวิตสังคมนี้ เรามีจิตใจของเราเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วยวาระอะไรนะครับ อยากมีอยากเป็นอยากได้หากลอุบายหลอกลวงหรือไม่นี่ครับสำคัญนะครับ นั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่าเราจะทำอย่างไรให้เกิด กำลังใจของเราเปลี่ยนแปลงนะเพื่อละตัวตนละความโกรธความโลภ นะความริษยาต่างๆที่เราได้พูดจายกตัวอย่างกันวันนี้นะครับ เพราะนั้น ก็สมควรแก่เวลาพูดไปในทางเดียวเรื่องราวของความโลภ มีลักษณะอย่างไรนะฮะนั้นต้องแยกแยะกันนะฮะว่าทางโลกในหน้าที่การงานในประกอบครองเรือนเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะฮะ ส่วนที่โลภภายในใจมีความมิจฉาทิฏฐิมีความอยากดีอยากเป็นริษยาอยากได้ของผู้อื่นเป็นของตนนะครับ ในหากลอุบายต่างๆในการที่จะได้มาเนี่ยนะฮะ เรียกว่าเป็นการเบียดเบียนกันเนี่ยเรียกว่าความโลภนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นสมควรแก่เวลานะผู้พูดเองก็ขอน้อมถวาย การพูดจาการที่นำเสนอให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังนะเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะและขอให้ คุณงามความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บันดาลให้พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้นเจริญด้วย ศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้านะจาก ผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีขอสวัสดีนะครับ